สาธิตวิธีการต่อสายชุด Access Control อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ หนึ่ง Power Supply สอง ซี เอ็ม จี หกศูนย์แปด เอฟ สาม Access Switch สี่ Magnetic Lock ห้า Lz หก ตัว Battery นะครับ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการไขน็อตตรงนี้กับตรงนี้ออกของตัว Magnetic Lock นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการเปิดฝาออกนะครับ ซึ่งเราจะเห็นแผงวงจรของตัว Magnetic Lock นะครับ ซึ่งผมจะใช้แค่ตัวบวกกับลบเท่านั้นนะครับ ในการใช้สายเชื่อมต่อสัญญาณนะครับ เราจะใช้สายแลนหรือสายโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมใช้เป็นสายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งผมจะใช้แค่สายสีดำกับสีแดงเท่านั้นนะครับ ในการต่อสายเข้าตัว Magnetic Lock นะครับ สีแดงคือบวกนะครับ สีดำคือลบนะครับ ซึ่งเราจะทำการต่อสายเข้าช่องของตัว Magnetic Lock บวกลบครับ ซึ่งหลังจากเราทำการต่อสายเข้าตัว Magnetic Lock แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ทำการต่อสายอีกด้านเข้าตัว Power Supply นะครับ ซึ่งสายสีแดงนะครับ ต่อเข้า เอ็น ซี นะครับ ส่วนสายสีดำครับ ต่อเข้าช่องกาวของตัว Power Supply เลยนะครับ หลังจากเราทำการต่อสายตัว Magnetic Lock เข้าตัว Power Supply แล้วนะครับ วิธีการต่อไปนะครับ ให้เราใช้ตัว ซี เอ็ม จี หกศูนย์แปด เอฟ นะครับ ต่อเข้ากับตัว Power Supply นะครับ ซึ่งสายที่เราใช้นะครับ ก็จะมีสาย สิบสอง โวลต์ สายกาว เอ็น โอ และก็ คอม ครับ ซึ่ง สิบสอง โวลต์ คือสายสีแดง กาวคือสายสีดำ เอ็น โอ คือสายสีน้ำเงิน ส่วน คอม สายสีม่วงนะครับ เราจะทำการต่อสายสีแดงเข้าช่อง สิบสอง โวลต์ที่ Power Supply นะครับ หลังจากที่เราทำการต่อสาย สิบสอง โวลต์เข้าช่อง Power Supply แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราใช้สายสีดำกับสีม่วงนะครับ ก็คือสายกาวกับสายคอมครับ ต่อเข้าช่องกาวที่ Power Supply นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการต่อสายสีน้ำเงินนะครับ หรือสาย เอ็น โอ นะครับ เข้าที่ช่องพุทของ Power Supply นะครับ หลังจากที่เราทำการต่อสายทั้งหมดของตัว ซี เอ็ม จี หกศูนย์แปด เอฟ แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการต่อของตัว Access Switch นะครับ เข้าช่อง Power Supply นะครับ ซึ่งเราจะทำการแกะด้านหลังนี้ออกมานะครับ หลังจากที่เราแกะตัวด้านหลังออกมานะครับ เราจะใช้แค่ตัว เอ็น โอ กับ คอม เท่านั้นนะครับ ซึ่งสายที่เราใช้เราจะใช้สายโทรศัพท์หรือสายแลนก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะใช้สายสีเหลืองกับสายสีดำนะครับ ในการต่อสายนะครับ สีเหลืองต่อตัว เอ็น โอ นะครับ ส่วนสีดำต่อตัว คอม นะครับ จากที่เราทำการต่อสายสีเหลืองกับสีดำเข้าตัว Access Switch แล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้ใช้สายอีกด้านนะครับ ต่อเข้าตัว Power Supply นะครับ ซึ่งสีเหลืองนะครับ เราทำการต่อเข้าช่องพุทนะครับ ส่วนสีดำต่อเข้าช่องกาวนะครับ สีเหลืองคือ เอ็น โอ สีดำคือ คอม นะครับ หลังจากที่เราทำการต่อสายของตัว Access Switch เข้า Power Supply แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการใช้สายสองสายนี้ใน Power Supply ต่อเข้ากับตัวไฟบ้านนะครับ หลังจากเราทำการต่อเข้ากับตัวไฟบ้านแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดสวิตช์ครับ ทดสอบระบบแม่เหล็กนะครับ อย่างแรกเราทดสอบตัว Access Switch ก่อนนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ แม่เหล็กติดครับ ต่อไปนะครับ ทดสอบเครื่องทาบบัตรนะครับ หรือ ซี เอ็ม จี หกศูนย์แปด เอฟ นะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ แม่เหล็กติดครับ หลังจากเราทาบบัตรเสร็จแล้วนะครับ ลองทดสอบโดยการสแกนลายนิ้วมือนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ แม่เหล็กติดครับ หลังจากนั้นให้ทำการปิดสวิตช์ครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ ให้เราทำการใส่ตัวแบตเตอรี่หลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือทำการใส่ตัวแบตเตอรี่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งเราจะทำการใช้สายตัวต่อแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแถมเข้ามาในตัว power supply นะครับ สายสีดำครับ ต่อเข้ากับ ยู พี เอส ลบนะครับ ส่วนสายสีแดงครับ ต่อเข้ากับตัว ยู พี เอส บวกนะครับ เราจะทำการเสียบเข้าที่ช่องของ power supply เลยนะครับ หลังจากเราทำการเสียบสายของตัวแบตเตอรี่เข้าช่อง power supply แล้วนะครับ วิธีการต่อไปนะครับทำการใส่ตัวแบตเตอรี่ครับ หลังจากนั้นให้ทำการต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ สายสีดำคือขั้วลบนะครับ ส่วนสายสีแดงคือขั้วบวกนะครับ ทดสอบระบบแม่เหล็กนะครับ ทดสอบตัว Access Switch ก่อนนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ แม่เหล็กติดครับ ต่อไปนะครับ เครื่องทาบบัตรครับ หรือ ซี เอ็ม จี หกศูนย์แปด เอฟ นะ แม่เหล็กปลดล็อกครับ แม่เหล็กติดครับ ต่อไปครับ ลองสแกนลายนิ้วมือดูนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ แม่เหล็กติด จบวิธีการสาธิตการต่อสายชุด Access Control เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ